หลังจากที่ซุปเปอร์บอนนะครับชนะน็อกโจเพียงแค่ยกแรกนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับ บอกว่านะครับในไฟต์ต่อไปนี้ก็อยากที่จะเจอกับตะวันฉายนะครับ อยากที่จะไปชิงแชมป์กับตะวันฉายนะครับ แล้วก็อยากแก้มือกับตะวันฉายด้วยนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็ต้องรออยู่ที่ทาง ONE นะครับกำหนดมานะครับว่าซุปเปอร์บอนจะได้เจอกับตะวันฉายหรือไม่นะครับ ถ้าได้เจอจะเจอตอนไหนนะครับ โดยซุปเปอร์บอนเองนะครับก็ได้เปิดใจหลังเกมนะครับ ซุปเปอร์บอนก็บอกนะครับ จริง ๆ แล้วไฟต์นี้นะครับผมก็อยากชกต่ออีกหน่อยนะครับ แต่มันน็อกไปแล้วนะครับ ให้ทำยังไงได้นะครับ แล้วไฟต์นี้นะครับซุปเปอร์บอนเองนะครับก็บอกนะครับว่าได้เตรียมศอกมาเพื่อที่จะปิดเกมโดยเฉพาะนะครับ เพราะโจนี่เป็นมวยขวานะครับ เมื่อออกหมัดมานี่ซุปเปอร์บอนก็เห็นช่องนะครับ ก็จะศอกนี่ก็จะสวนกลับไปเลยนะครับ แล้วซุปเปอร์บอนก็บอกนะครับว่าในไฟต์ต่อไปนี้ก็อยากที่จะเจอกับตะวันฉายนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนดราม่านะครับ ซุปเปอร์บอนก็บอกนะครับ จริง ๆ แล้วนะครับผมกับน้องตะวันฉายนะครับ เราสองคนนะครับไม่ได้มีอะไรกันเลยนะครับ ชกเสร็จนี่ผมก็ยังเดินไปทักทายแล้วก็กอดกับตะวันฉายอยู่เลยนะครับ แต่เรานะครับเป็นนักกีฬานะครับ เราเป็นนักมวยนะครับ เราก็อยากไปให้ถึงจุดหมายนะครับ อยากไปให้ถึงจุดสูงสุดของเรานะครับ นั่นก็คืออยากเป็นแชมป์นะครับ และก็อยากจะชิงกับตะวันฉายด้วยนะครับ สำหรับผมนะครับ ผมได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกติกามวยไทยหรือในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ ผมไม่ได้มีปัญหานะครับ ไฟต์นี้นี่ผมนี่ยังไม่เจ็บตัวอะไรเลยนะครับ ซ้อมยังเหนื่อยกว่านี้นะครับ นี่คือคำพูดของซุปเปอร์บอนนะครับ และเขาก็บอกนะครับว่าถ้าตอนนี้นะครับตะวันฉายยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บนะครับ หรือยังมีอาการบาดเจ็บหรือยังไม่พร้อมนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ให้ทาง ONE นี้ประกบให้เขาเจอคนอื่น หรือจะให้ไปชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็บอกว่าได้หมดนะครับ แล้วแต่ ONE เรียกได้ว่าประกบมาเลยนะครับ ขอแค่มีรายการเรื่อยๆ ก็พอนะครับ และซุปเปอร์บอนก็บอกอีกนะครับว่าถ้าผมได้ต่อยมวยไทยบ่อยๆนะครับ อาวุธทุกอย่างของผมก็จะเริ่มคมขึ้นนะครับ เพราะซุปเปอร์บอนนี่ก็เรียกว่าห่างหายจากกติกามวยไทยไปนานนะครับ นี่เป็นการชกในไฟต์ที่2นะครับในรอบหลายปีนะครับ เรียกได้ว่าศอกของเขานี่ก็เริ่มใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ แล้วซุปเปอร์บอนก็บอกนะครับว่าตอนนี้นี่เรียกได้ว่าพร้อมมากๆนะครับ พร้อมที่จะไปชิงแชมป์โลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ เพราะเขาก็เป็นแชมป์โลกเฉพาะกาลอยู่แล้วนะครับ หรือในกติกามวยไทยนะครับ ถ้าเขาได้ไปเจอกับตะวันฉายนี่เขาก็มั่นใจนะครับว่าไฟต์นี้ไม่เหมือนไฟต์นั้นอย่างแน่นอนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ต้องขึ้นอยู่ที่บอสชาตรีนะครับ เพราะบอสชาตรีเคยไลฟ์สดนะครับบอกก่อนหน้านี้นะครับ บอกว่าคู่ระหว่างโจและซุปเปอร์บอนนะครับ คู่นี้ใครชนะนะครับจะได้ไปชิงกับตะวันฉายนะครับ เพราะมันจะดูเรียกว่าสมศักดิ์ศรีมากยิ่งขึ้นนะครับ และวันนี้นะครับซุปเปอร์บอนก็ทำได้สำเร็จนะครับ เราก็รอดูนะครับ ดูว่าซุปเปอร์บอนจะได้เจอกับตะวันฉายตอนไหนที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ อันนี้เราก็รอติดตามนะครับ นี่ก็คือข่าวสารนะครับของซุปเปอร์บอนนะครับ เขาถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่พูดเยอะนะครับ แต่เมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ได้โม้นะครับ พูดเยอะแต่ก็ทำได้อย่างที่พูดนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ก็ยินดีกับซุปเปอร์บอนแล้วก็ให้กำลังใจ โจ ณัฐวุฒินะครับสู้ต่อไปนะครับ ก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับ หากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับผมครับ อย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ เพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับ @tag24 ฝากไว้ด้วยครับ